สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Pre-match Chat with David นะครับ แต่อันนี้เป็นช่วงพิเศษจริงๆนะครับ เพราะได้รับเกียรติจาก คุณเบนซ์นะครับ เป็น commentator ซึ่ง อยู่แถวหน้าสำหรับผมนะครับ แถวหน้าท่านก็จะเจิมทุกทีมแล้วก็แพ้ทุกทีมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คุณเบนซ์อยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับคุณเบนซ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเบนซ์นะครับ ก็วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับอ๋อไม่เป็นไรครับน้องขอบคุณมากครับเดี๋ยวถือเองดีกว่านะครับสงสัยน้องเขาดูมาเมื่อคืนต้องมีคนถือโทรศัพท์นะครับโอเคคุณเบนซ์
อ๋อ
<laughs> คุณเบนซ์ครับขออนุญาตคุณเบนซ์แนะนำตัวให้กับ เดี๋ยวน้อง ผู้ติดตาม เพจเล็กๆของเราหน่อยนะครับคุณเบนซ์ครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างสูงครับเบนซ์ยินดีแนะนำตัวเองนิดหน่อยครับเบนซ์
สวัสดีครับผมเบนซ์นะครับก็ถ้าเป็นชื่อที่รู้จักก็คือเรเซอร์เบนซ์นะครับผมติดตามกันได้ในช่องของเรเซอร์เบนซ์ฟุตบอลขั้นเทพแล้วก็แฮตทริกฮีโร่นะครับก็จะทำเป็นเกี่ยวกับวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับจริงๆทำหลายทีมครับแต่ว่าช่วงนี้มาทำเชลซีค่อนข้างเยอะจนเขาเรียกกันว่าเบนซ์เชลซีแล้วครับ
นั่นเด็ดตอนแรกเอ๊ะผมคุ้นๆว่าคุณเชียร์ เอ๊ะทีมเล็กๆในเมืองแมนเชสเตอร์ใช่ไหม
จริงๆก็ช่วงนี้เล็กเลยครับผมเพราะว่าช่วงนี้นี่เจอแมนซิตี้โรนัลโดจะย้ายมานี่ผมกลายเป็นทีมเล็กเลยครับ
<laughs> ขอบคุณมากวันนี้ถือเป็นเกียรติมากเบนซ์เพราะว่า
เช่นกันครับ
คือผมติดตามของคุณจริงๆผมแฟนพันธุ์แท้คุณจริงๆนะแล้วดูผม
ขอบคุณครับ
แล้วใน Facebook คุณน่ารักมาก Family Man นะมีสนามบอลคุยวันนี้เราเริ่มดีกว่า Big Match สำหรับสัปดาห์นี้เลยลิเวอร์พูลเจอเชลซีนะครับเอาคุณเบนซ์แนะนำหน่อยเชลซี
ครับ
line up เป็นยังไงข่าวแล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายเราค่อยมา predict กันมาทายสกอร์กันนะเอาเชิญนะคุณเบนซ์ครับ
ได้เลยได้เลยครับก็สำหรับเกมนี้นะครับผมลิเวอร์พูลเนี่ยคือได้กลับมาเล่นในแอนฟิลด์ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเจอกันมามันเป็นเรื่องที่แปลกมากครับอาจารย์คือปกติอะถ้าใครเป็นเจ้าบ้านจะได้เปรียบใช่ไหมฮะแต่เนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่มีแฟนบอลมีแค่นักบอลแล้วก็มีพวกแบบสตาฟนั้นเองเวลาตะโกนอะไรได้ยินกันหมดเลยในบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยมีลิเวอร์พูลแพ้เชลซีแต่ในบ้านเชลซีเชลซีแพ้ลิเวอร์พูลมันแปลกมากครับ
ครับ อืม อืม เออนั่นเด็ อืม
เมื่อนัดที่แล้วถูกไหมครับผมแต่ว่าพอมานัดนี้ถ้าลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์แล้วมีแฟนบอลเนี่ยเราจะรู้สึกว่านักเตะเนี่ยลงมา11คนปกติแหละแต่เสียงเชียร์ในแบบแอนฟิลด์อ่ะเดอะค็อปมันจะดังมากเลยเดอะค็อปแตกถูกไหมฮะแล้วเหมือนกับว่า
อืม
จะเป็นเล่นวันที่12ผมเลยรู้สึกว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลอันตรายมากแล้วก็ด้วยความที่แต้มเท่ากันแต่ความแปลกกว่านั้นนะครับอาจารย์คืออันดับหนึ่งเป็นเวสต์แฮมไงฮะ
ครับผม
อันดับหนึ่งมาเป็นเวสต์แฮมได้ยังไงนะครับผมก็เชลซีกับลิเวอร์พูลเนี่ยเท่ากันลูกได้เสียก็เท่ากันนะฮะก็สำหรับ
อืมอืม
line up ที่คาดว่าน่าจะลงสนามเนี่ยประตูก็น่าจะเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับผมแบ็คขวาก็น่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเซนเตอร์คู่เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นฟานไดค์กับเจเอลมาติปส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยผมค่อนข้างที่จะลังเลเพราะว่า2นัดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคอสตาซิมิคาสนะฮะลงมาแทนที่ของโรเบอร์ตัน
ครับผม อืม อืม
เพราะว่าซิมิคาสเนี่ย2เกมที่ผ่านมาเล่นดีมากแต่โรเบอร์ตันเนี่ยเจ็บมาในช่วงของ pre-season แต่โดยปกติแล้วนะครับอาจารย์ทางด้านของครอปเนี่ย
อืม
ถ้าใครเล่นดีเขามักจะให้ลงต่อเนื่องแต่เกมเนี้ย ผมถามอาจารย์หน่อย
อืม
อาจารย์อยากให้ซิมิคาสหรือโรเบอร์ตันลงมากกว่ากัน
โรเบิร์ตสัน ผมผม
นะ
ผมคิดอย่างนี้เลยนะเออคุณพูดตรงกับผมเลยแหละคือ เพิ่งเซ็นสัญญาต่อด้วยใช่ไหมเพิ่งต่อสัญญาด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งผมว่าจิตใจมันได้นะแล้วอาจจะได้ลงก่อนนะผมว่านะใจผมนะใจผมว่า back four ถ้าลง back four อย่างนี้กองหน้าเชลซีเหนื่อย
จริงจริงผมก็คิดแบบนั้นครับเพราะว่าโรเบิร์ตสันเนี่ยผมว่าเขาได้เรื่องของความเก๋าและก็เกมล้มเกมรับแล้วผมว่าเขามีลูกนักเลงอ่ะอาจารย์ผมรู้สึกนะแบบเฮ้ยมาดิมาสิมาลูกนักเลงเขามีลูกเรื่องใจเขาได้ถึงแม้เขาไม่ได้เกิดที่ลิเวอร์พูลนะแต่เขาแบบว่าผมใจเต็มร้อยที่ลิเวอร์พูลจริงๆอ่ะผมเลยคิดว่า
จริง ใช่ใช่ใช่ อืม
back four น่าจะประมาณนี้
ครับผม
ส่วน4-3-3ใช่ไหมฮะแดนกลางเนี่ยผมว่าเกมนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นฟาบินโญ่แหละคือเขากลับมาจากงานศพคุณพ่อแล้วที่บราซิลคือกลับมาซ้อมเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็จะมีเฮนเดอร์สันกลับมาส่วน
ใช่ ครับ
แดนกลางอีกคนหนึ่งเนี่ยผมคาดว่าเกมนี้น่าจะเป็นนาบีเกอิต้านะฮะคิดว่าน่าจะลงเกมนี้
เห็นด้วยถูกต้อง เพราะว่า
ผมคาดว่าน่าจะเป็นเกมนี้
ใช่ใช่ผมเห็นด้วยน่าจะเป็นคนนี้น่าจะเป็นเกอิต้าครับ
ใช่ครับแล้วก็แนวรุกในแดนหน้า3คนก็น่าจะเหมือนเดิมครับผมฟิมิโน่ซาร่าแล้วก็มาเน่แล้วก็ใช้เป็นโชต้าเนี่ยมาเป็น super sub เหมือนเดิมมาเล่นงานเชลซีครึ่งเวลาหลัง
super sub โอ้โหนี่ชอบเลยนี่ทีมในฝันผมเลยนะเนี่ยตอนเนี้ยหมายถึงว่า dream team เลยเนี่ยจับอย่างนี้นะ นะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าลงซ้อมแบบไหนก็จะเอาลงแบบนั้นแหละนะครับ
ครับผม
กลับ
ใช่ครับผม
มาทางเชลซีคุณบ้างคุณเบนซ์เชลซี
นี่ก็เป็นฝั่งของ เป็นเชลซีแล้วใช่ไหมฮะ สำหรับเชลซีในวันนี้ก็น่าจะมาแผนเดิมครับ
<laughs>
3-4-2-1 นะครับประตูก็เป็นนี่ครับประตูยอดเยี่ยมของยูฟ่าล่าสุดครับเอดูอาร์เมนดี้สดๆร้อนๆเมื่อคืนเลยครับ
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็หลัง3คนเนี่ยอันนี้น่าคิดหนักครับผมจะตีเป็นว่าหลังตัวซ้ายเป็นอันโตนิโอลูดิเกอร์นะฮะ
อืม
หลังตัวขวาผมคาดว่าวันนี้น่าจะเป็นเซซ่าอาร์เซเกรตาแต่หลังตัวกลางนี่แหละครับอาจารย์ผมยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นใครระหว่างคริสเตนเซนกับเตียโก้แต่ผมคาดว่าเกมนี้ผมให้เตียโก้ซิวาลงก่อนแล้วกันเอาประสบการณ์และก็ความเก๋ามาสู้กับรุ่นน้องอย่างฟิมิโนมาชนกัน
อืมอืม โอเคโอเค
นะฮะ ส่วนแดนกลางคู่กลาง2คนผมว่าน่าจะเป็นเอ็นโกโลกองเต้ครับกลับมาฟิตลงได้เพราะเกมนี้ถ้าไม่มีกองเต้ผมมองว่าเชลซีเหนื่อยกองเต้น่าจะฟิตลงเกมนี้นะคู่กับจอร์จินโญ่ครับเป็น
เหนื่อย
best player ฟีฟ่าของยูฟ่าคนล่าสุดนะฮะก็น่าจะมายืนคู่กันแล้วก็วิงแบ็กซ้ายผมว่าเกมนี้ผมให้เป็นชีเวลครับมาร์กอส
ครับ
อลอนโซ่เนี่ยถ้าลงเกมนี้ผมว่าโมฮัมเหม็ดซาร่ายิ้มเลยครับอาจารย์เพราะอลอนโซ่เนี่ยเขาเป็นกองหน้าที่พอเล่นแบ็กได้
อืมยิ้ม
นะฮะเขาไม่ใช่แบ็คนะฮะเขาเป็นกองที่พอเล่นแบ็คได้เฉยครับ
<laughs> เหมือนกับลิเวอร์พูลเมื่อปีที่แล้วทั้งปีในสนามมี
ครับผม
มิดฟิลด์7คน
โอ้โหจริงครับผมปีที่แล้วนี่ลิเวอร์พูลหนักมากครับ
<laughs> หนักมาก
ก็ผมมองว่าเป็นใช่ครับวิงแบ็กซ้ายเป็นชีเวลแล้วก็วิงแบ็กขวาก็คงเป็นริสเจมส์นะครับผมก็กำลังมั่นใจด้วย
เจมส์ใช่ผมว่า อืม
ใช่ครับผมแล้วก็ในตัวรุกเนี่ยผมว่าใน3แนวรุกข้างบนนะครับผมว่าน่าจะเป็นเมสันเมาส์โรเมลูลูกากูแล้วก็ติโมแวร์เนอร์ผมมองว่าแวร์เนอร์เกมนี้น่าจะลงสนามมากกว่าแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าแวร์เนอร์ลงเกมนี้แฟนลิเวอร์พูลจะมีแอบโหหรือเปล่าเพราะจำได้ไหมครับซัมเมอร์ที่แล้วอาจารย์ว่าแวร์เนอร์เนี่ยโหอยากจะมาลิเวอร์พูลแทบแย่แต่ไม่ย้าย
อ่า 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 อืมอืมโดนโดนอันนี้ต้องโดน เสียงดัง
ผมว่าต้องมีแซวอ่ะผมว่ามีแซวแน่นอนอ่ะมีแซวแน่นอนอ่ะ VAR เขาเรียกว่า ติโมเทอร์โบแวร์เนอร์ขวัญใจ VAR ครับยิงเข้าไปถ้ามี
อ่า
VAR นี่เป็นดาวซัลโวแล้ว
<laughs> เออพูดถูกใจอันนี้เออ
ครับผม ครับผมก็
ลูกากูลูกากูตอนนี้กำลังฮอตใช่ไหม
ใช่ครับผมฮอตมากๆก็ลงมา 15 นาทีแล้วก็ทำประตูได้ในเกมที่แล้วแล้วก็เกือบโหม่งเข้าแต่แบร์เลโนเซฟไปได้นะฮะ
อืม
ก็สำหรับเกมนี้ผมว่าแน่นอนครับว่าฟานไดค์มาติฟาบินโญเนี่ยน่าจะถูก ได้รับคำสั่งมาสกรีนแล้วก็ประกบลูกากูอยู่แล้วนะฮะแต่ผมว่าเกมนี้ลูกากูจะเล่นยากแต่คนที่จะเล่นง่ายขึ้นมาคือติโมแวร์เนอร์แต่เขาจะรอดกับดัก
ครับ
VAR แล้วก็จะคมหรือเปล่าอันนี้คืออีกเรื่องนึงผมว่าลูกากูน่าจะเป็นตัวหลอกครับเกมนี้น่าจะเป็นคนพักบอลแล้วก็ปัดกดแนวรับแล้วก็ให้โอกาสพวกเมสันเมาส์ลีสเจมส์แล้วก็
อืมอืมอืม
แวร์เนอร์เนี่ยได้มีโอกาสมากขึ้นผมว่าเกมนี้สนุกครับแล้วก็มันขึ้นอยู่กับแท็กติกเพราะว่าสาเหตุที่ผมคิดว่าทำไมทูเคิลถึงเอาแวร์เนอร์ลงเพราะว่า
อืม
ลิเวอร์พูลครับอาจารย์เป็นทีมที่ยืนแผงหลังไล่สูงมาก
เออ
ยืนสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าทูเคิลน่าจะใช้ความเร็วมาเล่นงานแล้วฮาแวร์ตก็น่าเป็นสำรองคิดว่าน่าจะประมาณนั้นครับ
เอออ่า ครับโอ้โหเยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากคือผม ฮาแบบนี้ผมชอบนะผมใจผมชอบนะผมรู้สึกว่ากับลูกากูคือลูกากูเนี่ยเคยอยู่กับเราแล้วล่ะหมายถึงว่าอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้ว
ครับผม
แล้วก็ไป
อินเตอร์
ยุโรปนะไปยุโรป
ใช่ครับผม
แต่อย่างที่บอกคือลีกในอิตาลีวันนี้ไม่เหมือนอีกในอิตาลีในอดีต มันทำสกอร์กันง่ายกว่าเยอะเยอะวันนี้พรีเมียร์ลีกนี่ยากกว่าเยอะนะผมว่ายากกว่าเยอะ
ครับ
แล้วอันหนึ่งที่ผม
แข็งแกร่งครับ
ใช่ไหมใช่ไหมมัน
ครับผม
แล้วก็อันหนึ่งที่ผมเห็นคือ ลูกากูโอเคผมสำหรับผมนะแต่อยู่ยิงเยอะแต่เบลเยียมก็ไม่แชมป์ยุโรปนะ เออผมชอบพูดคำนี้ก็คือข่มกันได้ด้วยเท่านี้แหละแต่ก็คือสนุกแน่เกมนี้นะผมฝากนิดเดียวก็
ครับ
ทายสกอร์ซะหน่อยทายสกอร์ซะหน่อยนะทายสกอร์ทุกคนรอฟังเลยเนี่ย
อ๋อ ได้ฮะ ถ้าเราผมถ้าใครตามผมมาเนี่ยผมจะใช้คำว่าเจิมสกอร์แล้วก็ดีดนิ้วหนึ่งที
อ่า เรียบร้อย อ้าวเชิญ
สำหรับคู่นี้นะถ้าให้ผมเจิมสกอร์คู่นี้ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเจอกับเชลซี ลิเวอร์พูลต้องมาแล้วครับอาจารย์นะฮะเกมเนี่ยผมว่าเกมเนี่ยลิเวอร์พูลครับ
เออ <laughs> เหงื่อตกเลย
ลิเวอร์พูลกับเชลซีผมว่าคู่นี้สนุกน่าจะยิงกันจะถล่มทลายครับลิเวอร์พูลเกมนี้น่าจะ ชนะเชลซี2-1ครับถล่ม2-1ครับ
โอเค โอ้ดีใจเสียวเลยนะเจิมเนี่ย เสียวทุกทีเสียวแต่อย่างนี้ขอบคุณมากเบนเพราะว่าผมว่าน่าสนใจมากแล้วแต่ผมทายไว้3-1นะ
<laughs> ได้ครับ
คือ
อืม
ผมทายไว้3-1 This is Anfield This is Anfield นะครับ
ครับผม ยอครับผม
แล้วต่อหน้าแฟนบอลเนี่ย ไม่ว่าจะมาเน่หรือเฟอร์มิโน่เนี่ยมันเป็น นักบอลประเภทเสียงเชียร์แล้วมันจะเป็นคนละคนเลยเหมือนปีที่แล้วนี่เล่นไม่ออกเลยคนละคนเพราะไม่มีเสียงไง
อ่าครับ
นะผมเดาว่าอย่างนั้นแล้วก็แต่อย่างที่บอกว่าเวลา เกมใหญ่ๆเนี่ยเวลา ทีมไปเจอทีมใหญ่แล้วเป็นเกมใหญ่เนี่ย คืออเวต้องไม่แพ้
อืมครับผมใช่ครับ
อเวต้องไม่แพ้อเวต้องไม่แพ้เสมอก็ได้แต่ใจผมไม่อยากนะผมก็เชียร์ลิเวอร์พูลใส่เสื้อลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับขอบคุณเบนซ์มากโอ้โหวันนี้ดีมากวันไหนมีโอกาสผมเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ ได้เลยครับ
ขอบคุณมากถือว่าเป็นเกียรติ
ได้เลยครับ
กับรายการเรามากนะครับขอบคุณมากเบนซ์ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะครับก็วันนี้ จบโดยชัดเจนสมบูรณ์นะครับคุณเบนซ์เดี๋ยวก็จะมี เบนซ์เชลซีแล้วสมัยก่อนก็เชียร์แมนยูนะตอนนี้เบนซ์เชลซีไปแล้วติดตามคุณเบนซ์ได้ที่ Facebook นะครับเรเซอร์เบนซ์นะครับวันนี้เราก็คงเท่านี้ก็ 2-1 หรือ 3-1 เดี๋ยว5 ทุ่มเจอกัน5 ทุ่มครึ่งใช่ไหมน่าจะ5 ทุ่มครึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ